นางเอกของเราก็มีความตั้งใจนะครับว่าอยากจะเห็นโรงเรียนมีมาตรฐานที่ดีแต่ว่าในบางทีก็มีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะแก๊งเด็กนักเรียนเกเรนางเอกของเราก็เลยทำงานลำบากนิดนึงนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานี่ครับก็จะเป็นนางเอกของเรากำลังเดินทางไปที่โรงเรียนซึ่งเธอเองไม่ได้เป็นคุณครูนะครับแต่ว่าเป็นหัวหน้าสมาคมที่คอยกำกับดูแลมาตรฐานโรงเรียนในแต่ละที่ตัดมาที่ทางด้านโรงเรียนที่นางเอกของเราเดินทางมาถึงนะครับก็มีแก๊งเด็กสามคนเนี่ยกระโดดเรียนมานั่งเล่นเกมอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็เป็นนางเอกของเราเดินเข้ามาเธอเองก็มาแอบส่องดูนี่ครับว่าเด็กๆกำลังทำอะไรกันซึ่งเธอเองก็ได้จ้าเอ๋ว่ามันเนี่ยกำลังนั่งเล่นเกมกันอยู่นางเอกของเราก็เลยได้แย่งโทรศัพท์พวกมันมาจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้บอกนี่ครับว่าพวกเธอแอบโดดเรียนอีกแล้วใช่ไหมแล้วมีหนำซ้ำยังมานั่งเล่นเกมอีกทางด้านเด็กสามคนก็พยายามแก้ตัวนะครับว่าตอนนี้มันเองเนี่ยไม่มีเวลาเรียนก็เลยมานั่งเล่นเกมแล้วที่โรงเรียนก็ไม่มีกฎห้ามเล่นเกมด้วยนะครับนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าถึงไม่มีกฎห้ามแต่ว่าพวกเธอก็ไม่สามารถเล่นเกมได้ตลอดเวลานะเดี๋ยวฉันจะเรียกประชุมผู้ปกครองพวกเธอจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเดินออกไปพวกเด็กๆสามคนก็พยายามทวงนะครับว่าคืนโทรศัพท์พวกผมมาด้วยสิแต่นางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าให้ครูประจำชั้นตามมาเอาละกันทางด้านเด็กๆสามคนก็เลยทำอะไรไม่ได้จากนั้นพวกมันก็เลยกลับไปเรียนหนังสือต่อตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นนะครับพวกเด็กสามคนเนี่ยก็มานั่งเมาท์มอยถึงนางเอกของเราว่าเธอเองเข้ามาทีไรมักมีปัญหาอยู่ตลอดชอบมาก่อกวนพวกมันแล้วระหว่างที่พวกมันกำลังเมาท์มอยถึงนางเอกของเราอยู่ก็มีนางเอกของเรากับคุณครูอีกคนนึงเดินมาแล้วท่าทางก็สนิทสนมเหมือนจะเป็นแฟนกันนะครับซึ่งทางเด็กๆสามคนก็พยายามแอบนะครับไม่ให้นางเอกของเราเห็นแล้วนางเอกของเราก็ดันไม่เห็นด้วยนะครับเธอเองก็เดินผ่านไปแล้วก็มีจูจีกับคุณครูท่านนั้นอยู่ตลอดเวลาด้วยหลังจากที่นางเอกของเราเดินออกไปทางด้านเด็กสามคนมันก็มารวมหัวเมาท์มอยถึงนางเอกของเราอีกว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยมีหน้าละบ้าอำนาจชิบหายเลยแต่ก็ว่านะพวกเราก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เพราะว่าเขาเป็นถึงประธานสมาคมนู่นจากนั้นมันสามคนก็เลยได้ชวนกันกลับบ้านนะครับตัดมาทีหนึ่งก็จะเป็นวันใหม่ทางด้านเด็กสามคนมันก็โดดเรียนอีกแล้วแต่ว่าวันนี้มันเนี่ยได้ชวนเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงมาที่ห้องเก็บของแล้วก็เป็นนางเอกของเราเดินผ่านมาก็ได้จ้าเอกกับเหตุการณ์นะครับเธอเองก็เลยเอียงหูฟังและก็ได้ยินเด็กๆสามคนพูดคุยกันเรื่องไม่ค่อยจะน่ารักนะครับนางเอกของเราก็เลยรู้สึกโมโหเธอเองก็เลยรีบเปิดประตูเข้ามาและก็ได้บอกว่าพวกเธอทำอะไรทางด้านเด็กๆสามคนก็รีบปฏิเสธเลยนะครับส่วนทางด้านนางเอกของเราก็รีบบอกกับเด็กผู้หญิงนะครับว่าหนูออกไปได้แล้วเดี๋ยวที่นี่ฉันจัดการเองจากนั้นทางด้านเพื่อนผู้หญิงของมันเนี่ยก็เลยรีบเดินออกไปส่วนนางเอกของเราก็ได้บ่นให้กับเด็กสามคนซึ่งทางด้านเด็กสามคนก็เหมือนจะไม่ฟังนะครับมันเองก็ได้บอกว่ามาทำลายความสุขของพวกเราทำไมเมื่อวานก็ยึดมือถือพวกเราไปแล้วทีนึงเรื่องนี้คุณต้องรับผิดชอบนะนางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าฉันจะรับผิดชอบอะไร ในเมื่อพวกเธอไม่ทำตามกฎแต่ว่าเด็กๆสามคนก็เหมือนจะไม่ยอมนะครับมันเองก็เล้าหรือนะครับแล้วก็อ้อนนางเอกของเราไปนิดนึงแล้วระหว่างที่อ้อนอยู่ก็มีเพื่อนเด็กคนหนึ่งนะครับมันเองเนี่ยก็ได้คว้ามือนางเอกของเรามาด้วยนี่ครับซึ่งนางเอกของเราก็อารมณ์เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับแล้วก็อยากรู้อยากเห็นเธอเองก็เลยได้ตอบตกลงนะครับแต่ว่าก็มีเงื่อนไขว่าแค่มือแล้วเรื่องนี้ก็ห้ามไปบอกใครด้วยทางด้านเด็กสามคนเนี่ยก็ดีใจกันใหญ่เลยนะครับมันเองก็เลยรีบขอบคุณนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าระหว่างที่กินเวลาอยู่นะครับทางด้านเด็กผู้หญิงก็ได้คว้ามือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเก็บไว้ตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวันใหม่นะครับนางเอกของเราก็ไม่ได้ไปตรวจโรงเรียนนะครับเธอเองก็อยู่บ้านแล้วสักพักหนึ่งก็มีคนมากดออดนางเอกของเราก็เลยเดินออกมาเปิดประตูจ้าเอกับเด็กสามคนนางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าพวกเธอมาทำอะไรอ๋อพวกเรามีเรื่องอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับกฎโรงเรียนนะครับฉันไม่คุยกับพวกเธอหรอกกลับไปเรียนหนังสือได้แล้วทางด้านเด็กๆก็ไม่ยอมกลับนะครับมันเองก็ได้เรียกเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงเข้ามาซึ่งพอเพื่อนผู้หญิงเดินเข้ามาก็ได้เปิดเป็นคลิปวิดีโอให้นางเอกของเราดูซึ่งนางเอกของเราก็ตกใจเลยนะครับทางด้านเด็กผู้หญิงก็เลยได้บอกนะครับเมื่อวานนี้มันเป็นแผนของพวกเราเองค่ะเพราะว่าหนูเองก็ไม่ชอบที่คุณมาออกกฎว่าห้ามแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้เพราะคุณเองก็ไม่ใช่คุณครูซะหน่อยหลังจากพูดเสร็จเด็กๆทั้งสี่คนก็รีบเดินเข้าห้องนางเอกซึ่งนางเอกของเราก็รีบเดินตามเข้ามานะครับแล้วก็ได้บอกว่าพวกเธอต้องการอะไรทางด้านเด็กสามคนก็ไม่ได้ตอบนะครับพุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่พร้อมกับย้ำเพื่อนผู้หญิงไปว่าเธอถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเก็บไว้อีกนะนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวันใหม่นางเอกของเราก็มาตรวจโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เธอเองยังไม่เดินเข้าไปเพราะว่ารู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องเมื่อวานแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นกลุ่มเด็กสามคนเดินเข้ามามันเองก็ได้บอกนะครับว่าคุณยังกล้ามาที่นี่อีกหรือครับหรือว่าคุณอยากจะเจอพวกเรานางเอกของเราก็ได้บ่นให้นะครับแต่ว่าเด็กๆสามคนก็ไม่ได้สนใจรีบชวนนางเอกของเรากลับบ้านนั่นแหละครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวันใหม่นางเอกของเราก็ไปตรวจโรงเรียนเสร็จนะครับทางด้านเด็กสามคนก็โดดเรียนแล้วก็บังคับนางเอกของเรากลับมาบ้านอีกเหมือนเดิมนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับสองวันต่อมาทางด้านเด็กสามคนก็โดดเรียนมานั่งเล่นเกมอีกแล้วนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นนางเอกของเราเดินเข้ามาจ้าเอเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้เธอเองก็ไม่กล้าดุเด็กนักเรียนสามคนแล้วสักพักหนึ่งทางด้านเด็กสามคนก็หันมาจ้าเอกับนางเอกมันเองก็ได้บอกนะครับว่ามารอพวกเราอยู่หรอครับแต่ว่าวันนี้พวกเราต้องรีบกลับบ้านคงไปบ้านคุณครูไม่ได้นะทางด้านนางเอกของเราก็ปฏิเสธไปนะครับว่าเธอเองไม่ได้มารอแต่ว่าเด็กๆสามคนเนี่ยก็รู้นะครับว่านางเอกของเรามารอมันเองก็เลยชวนนางเอกของเรามาที่ห้องเก็บของซึ่งในตอนแรกนางเอกของเราก็ปฏิเสธนะครับเพราะว่ากลัวคุณครูท่านอื่นจะผ่านมาแต่ว่าเด็กๆสามคนก็ไม่ได้สนใจนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ